ติ๋ม
แรง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังล่องแพนะคะ
เดินมันจะนั่งนะ
แม่แตงนะคะ ปางช้างแม่แตงดูสิคะเนี่ย
ดูดูภูเขาบรรยากาศ
โอ้โหดู ตอนนี้เราเจออะไรกันคะเนี่ย
น้ำเชี่ยว
น้ำเชี่ยวนะคะ
โขดหิน
โขดหินนะคะ
แพง เนี่ยที่กินอยู่ตรงนี้
การเที่ยวทำให้มีความสุขนะคะ
ลมแรง
ค่ะ
หลังสาม
ค่ะ
อาม่าดีใจค่ะอาม่าอายุเก้าสิบสองแล้วมานั่งรถอย่างนี้
อะไรไงอาดีตรงนั้น
เอ็นหรือเอ็นเนี่ยเนี่ย
อายุยืน
อะเขาเรียกอะไรเนี่ย
ล่องแพ
อะไรลอยแพ
ค่ะลอยแพ
ขอบคุณมากมากๆนะลูก
ลอยแพ
ลูกลูกทุกคน
ลอย
ค่ะล่องแพ
ลูกๆทุก
ถ้าลอยแพก็
นะคะ
คนเป็นอ่าทั้งหนูด้วยหลานสาวด้วย
ใครมาแม่แตงอย่าลืมนะคะมาล่องแพอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ที่เราผ่านมาน้ำมันแรงมาก
เราจะรู้เลยว่าชีวิตมี
ลงแพ
เป็นหาด
ความสุขนะคะ
แล้วก็นี้มันเคย
ดูสิคะธรรมชาติสองข้างทางเป็นต้นไม้นะคะ
เป็นหาดเล็กๆน้อยๆหาดน้ำเป็นหาดก้น
ร่มรื่นนะคะ
มันอยู่ข้างใต้เหรอ
มีแสงแดดอ่อนๆนะคะ
ครับหินอยู่ข้างใต้ตรง
ตรงนี้มันไม่มี
ถ้าเป็นทรายเป็นอย่างเงี้ย
มีมาช้างอีกแล้วมาช้างช้างมา
ไม่อ่อนมาลอยเหรอ
โอ้อ่ะเดี๋ยวเราจะเห็นอะไรคะ
ช้างช้าง เห็นช้างไหม
โอ้ยข้างหน้ามีไดโนเสาร์ด้วย
อ่า
เห็นช้างไหม
ครับ
อูไดโนเสาร์
โอ้โห
อ่าไดโนเสาร์รุ่นน้อย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห
มันเห็นข้างแล้วเห็นแล้ว
ไดโนเสาร์รุ่นใหม่ฮะเนี่ย
ไหน
นี่เนี่ย
ไหน
นี่ไง
ไดโนเสาร์เดินมาหาเนี่ย
นะ
อ่าอุ้ยตายเห็น
ข้างเร็วแล้ว
อืม
ช้างด้วย
น่ารักนะได้กี่ปี
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะคะ
อืม
ช้างประเทศไทยเยอะนะ
ช้างมันตัวโตไม่เบาค่ะ
เข้าไปกิน
ป้าติ๋มแม่แตงนะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะ จบการรายงานข่าวแค่นี้ค่ะ จบข่าวค่ะ
ไม่จบครับขอเพลงสักเพลง.